สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพลิกไปพลิกมานะครับวันนี้ขั้นเทพ เรตติ้ง 1434 นะครับปะทะกับบัณฑิตสาวนะครับมาชมกระดานที่หนึ่งเลยนะครับบัณฑิตสาวแฟนคลับมหาเก้านะครับมาบ่อย วันนี้ ขอทดสอบกับฝีมือ ขั้นเทพ ระดับเรตติ้ง 1434 ครับไม่ใช่ธรรมดานะครับท่านนี้ ชมนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้เป็นยังไงนะครับโอ้พลาดแล้วพลาดแล้วนะ บัณฑิตสาวให้กินฟรีเฉยๆนะครับโอ้โหนะครับ พลาดได้ยังไงนะครับ ต้องหาทางแก้ไข ตีตื้นขึ้นมาให้ได้นะครับมิฉะนั้นมีโอกาส แพ้ในกระดานที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า เสียเปรียบมากนะครับ ให้กินฟรีเฉยๆนะครับ ก็งงเหมือนกันว่าทำไมจึงให้กินฟรี อ้าวเข้ากินอีกนะเข้ากินก็แลกกันนะยิ่งทำให้ตนเอง แพ้ไปอีกนะครับแพ้ทางไปอีก เขาก็จะเข้าฮอต นะครับขั้นเทพก็จะเข้าฮอต ทำไงล่ะครับ ขั้นเทพเข้าฮอตก็จะ ไล่กินตะพิตะพือนะครับ ขั้นเทพ เป็นไงครับขั้นเทพครับ อ้าวขั้นเทพให้กินฟรีอีกเหรอฮะ โอ้โหให้กินตั้งสองนะครับ โอ้โหนะครับพลิกกลับมานะครับ ทำให้บัณฑิตสาวมีหมากมากกว่า ได้ฮอตเท่ากัน ค่าฮอตนะค่าฮอต ค่าฮอตยังไม่เท่าไหร่นะครับยังพอสู้ได้ หมากมีมากกว่า แต่ว่าดูท่าทางก็ลำบากเหมือนกันนะครับ ทางฮอตก็คงจะสกัดไม่ให้เขาฮอต ไม่ โอ้ยอมเส้นนะฮะเส้น เพื่อได้ เข้าฮอตนะครับ เส้นเพื่อ ได้เข้าฮอต ก็หมากก็มาเท่ากันนะครับ กระดาษนี้ดูไม่ออกว่าใครจะเป็นฝ่าย กำชัยชนะไว้ก่อนนะครับ สูสีกันมากช่วงนี้ครับ โอ้ เขานี้ นะครับ มีโอกาสได้กินฟรีนะครับ นะครับ บัณฑิตสาวได้กินฟรีมา เขาก็ตามมากินฟรีคืนแต่ว่าแลกด้วยความชาญฉลาดนะครับแลกโยนให้กิน2เลย กิน2ไปนะครับใกล้เคียงกับฮอตมากกว่านะครับ รีบเข้าฮอต คำนวณตาดูว่าจะสกัดทันไหมครับ โอ้ทันครับทันครับ มาตาที่14มาตา3ครับชนะนะครับบัณฑิตสาวขึ้นนำ 1-0 ครับ โอ้โหนะพลิกไปพลิกมาในกระดานที่1นะครับกระดานที่2เป็นยังไงกระดานที่2กระดานที่1นั้น กำชัยชนะไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับบัณฑิตสาวครับ กระดานที่2อุ่นใจขึ้นมา มั่นใจมากขึ้นนะครับ ฝีมือสูสีกัน เรตติ้งพันกว่านี่ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับสำหรับ หมากฮอตขั้นเทพท่านนี้นะครับ 1,434 นะครับ กระดานนี้เป็นยังไงนะครับกระดานที่2นี้ หรือว่าสู้กันเต็มที่นะครับ นะครับ สกัดกั้นนะครับ ที่อยู่ตรงกลางนี้ก็ มีโอกาสเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ หมากอยู่ตรงกลาง ต้องรัดกุมให้มากนะรัดกุมให้มาก จึงจะรอดได้นะครับ นะครับหาทางเข้าฮอตนะครับ ครับหมากยังสูสีกันครับ หมากยังเสมอกันแต่ว่า ขั้นเทพนั้นครับดูดี จะได้เข้าฮอต แล้วปลอดภัยมากกว่านะครับ นี่ครับ หมากของหมากฮอตขั้นเทพ ที่จะเข้าฮอตแล้วก็ยังมีหมากที่ โอกาสได้เข้าฮอตอีก ตรงนี้ครับ ทำไงดีนะเอ้า ครับเป็นการวัดดวงให้กิน2ตัวนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ให้กิน เส้นไปอีกตัวนะครับ แต่ว่าหมากเสียเปรียบนะครับ ดูแล้วอนาคต หมากฮอตขั้นเทพดูจะ มีภาษีกว่านะครับ ต้องระมัดระวังให้มากสำหรับ บัณฑิตสาวนะครับต้องระมัดระวังให้มาก หาทางเข้าฮอตครับ โอ้โหลำบากอยู่นะครับ หมากเสียเปรียบนะครับช่วงนี้หมากเสียเปรียบ บัณฑิตสาวเสียเปรียบนะครับ ปิดไว้ก่อน แต่ว่าอนาคตก็ไม่สวยเหมือนกันนะครับเพราะการปิดไว้นี่ก็ ฮอตเขาก็จะตามมากินฟรีตัวนี้นะครับ ก็จะเหลือหมากฮอต2ตัวเนี่ย ท่านี้ก็ยิ่งเสียเปรียบไปใหญ่นะครับ ครับ ตรงนี้แหละครับที่เสียเปรียบตรงนี้ เพราะว่าหมากเขาก็จะเข้าฮอต นะครับ ครับลำบากแล้วครับในกระดานนี้ก็ กลับมาเป็น ผู้ กุมชะตา บัณฑิตสาวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ครับ เรียบร้อยกระดานนี้นะครับขั้นเทพตามตีเสมอ 1-1 ครับ มากระดานที่3กระดานสุดท้ายครับมานะครับ สูสีกันขนาดนี้นะครับ ต่างคนต่างกำชัยชนะไว้ คนละแต้มแล้วครับ กระดานสุดท้ายกระดานตัดสิน บัณฑิตสาวจะเป็นยังไงนะครับจะหัวเราะออกไหมครับ กำลังยิ้มแฉ่งอยู่ในเวลานี้นะครับ ส่วนขั้นเทพก็ขึงขังน่าดูนะครับ เอาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับ มาให้กำลังใจ ในการทำคลิปเกมหมากฮอส ไปตา10ครับ เอาแหลกไว้ก่อนนะครับตา10ป้องกันไว้ก่อน นะครับป้องกันไว้นะครับ <coughs> คิดให้รอบคอบนะครับช่วงนี้ ทำให้รอบคอบมีโอกาส เสมอกันหรือแพ้ก็ได้นะสำหรับ บัณฑิตสาวนะครับ นะครับมา สูสีกันแล้วครับวันนี้นะครับ ก็กินฟรีครับ กินฟรีกินฟรีแล้วครับ ไงครับ กินฟรีอีกตัวหนึ่งครับ อย่างน้อยก็ได้เปรียบมาก ก็ไม่ได้ฟรีนะครับต่างคนต่างกินแต่ว่าได้เปรียบมากนะครับ นี่นะครับ หมากมีมากกว่าถ้าไม่โดนกินฟรีคืนก็ มีโอกาสนะครับ เป็นไงเป็นไงขั้นเทพเผลอไหม ขั้นเทพเผลอแล้วครับดีเลยครับแลกค่าฮอตเลยครับ บัณฑิตสาวทำได้สวยมากเลยครับ แลกค่าฮอตแล้วนะครับ แล้วก็ สกัดแม่มานะครับจบเกมบัณฑิตสาวชนะ 2-1 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ